ให้ฟังหน่อยดิ ให้ฟังหน่อยดิ
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่สมบุพารามด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม เฮ้เฮ้ one two เฮ้เฮ้ Let's go.
หลวงพ่อแพรวัดบุคโลครับ ลูกหลวงพ่อแพรไทยแลนด์เรลัน แล้วก็แขกไลออนอาร์ตนะครับผม ก็ขอบพระคุณครับ มังกรเท่าฝั่งทนครับที่มอบรางวัลให้นะครับ ให้ทุกคณะนะครับขอบคุณด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือครับทีมงานหลวงพ่อแพรครับ ยังไงก็ติดตามผลงานกันได้นะครับในวันนี้ นะครับ ขอบคุณคุณเบลครับและนักแสดงทุกท่านนะครับ มังกรเก้าเซียนนี่นะครับเขานะครับอยู่ระดับที่8ของโลกนะครับผม ว่าไม่ธรรมดานะครับ นี่นะครับมังกรเก้าเซียนครับ ลีลามือหางเอวนะครับขยับเอวนะครับผม ไปยังสายได้ นี่ครับความสวยงามครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับผม จากหลวงพ่อแพรครับ เพราะอะไร อ๋อจำได้นะแสดงว่าให้ผมหนักไม่ได้ นี่ครับมังกรเก้าเซียนครับ หลวงพ่อแพรวัดบุคโลนะครับ นะครับก็ขอเสียงปรบมือเลยครับทีมงานหลวงพ่อแพรครับ นักแสดง100 กว่าชีวิตนะครับ โดยการนำของนะครับ คุณเอ็มนะครับคุณสุรเชษฐ์ชื่นชูศรีนะฮะ แล้วก็เจ๊เด่นบางสแกนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับผมนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับทีมงานศิลปินทุกท่านนะครับ ครับผม สวยๆงามๆครับ ขอบพระคุณนักแสดงทุกท่านนะครับขอบคุณเดียวพี่ช่องด้วยนะ
ได้กว้างๆนะครับถอยหลังให้มา ตัวศิษย์หลวงปู่เม่งนะครับทีมงาน เอ็มเจเด่นบางสแก เดินทางหลวงปู่เม่งด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือสักครั้งครับทีมงานครับว่าศิษย์หลวงปู่เม่งนะครับวัดลาดบางใน เรื่อยๆนะครับด้านหน้า ด้านหน้า ให้ปู่เม่งผ่านก่อนนะครับมีรถออกรถใหญ่ออกคันหนึ่ง สบายดีสบายดี ส่งน้ำเรียนเชิญเลยครับส่งน้ำองค์พระนะครับ รถพระนะเข็นมาเรื่อยๆนะครับพระนะครับ พระพุทธแล้วก็องค์หลวงปู่เสงนะครับ ใครจะส่งน้ำพระเรียนเชิญเลยนะครับ อันนี้ขบวนแห่ส่งน้ำพระองค์หลวงปู่เสงวัดกัลยานะครับ หลวงพ่อโต
องค์หลวงปู่ผ่านนะครับ ท่านจะส่งน้ำได้นะครับ อาจารย์ยอดแกก็บอกแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะปล่อยดู ขอบคุณคุณครับคุณครับคุณบารมีหัวโต นะ เขาบอกอุตส่าห์ซ่อนตัวแล้วที่จ่องยังจำผมได้ นะ คุณบารมีหัวโตครับ เขาบอกฝากถามมาว่าทำไมสิงโตก่อนทำการแสดงมันต้องไหว้สี่ทิศ อาจารย์ยอดเขาก็บอกให้คุณมาว่าเป็นการขอสมาลาโทษ เจ้าที่เจ้าทางที่จะทำการแสดงคุ้มครอง และผมแอบได้ยินอาจารย์ยอดเขาเล่าให้ฟัง มันบอกว่าคือนะครับนี่แหละ ออกมาปัดฝุ่น นะครับผมเชื่อได้ว่าวิธีการต่อปัด สายเลือด ของสิงโตศรีลังกา นะครับ ทางลูกหลานของสิงห์พระนางจี เจ้าของฉายาเอ็กอร่อยครับนะครับลูกหลวงพ่อ สันกระป๋อ สำหรับท่านผู้ชมที่ชม ณจุดทำการแสดงต่อตัวนี้แล้ว ผมบอกได้เลยว่า ถ้าชอบไปที่วัดจะสนุกกว่านี้อีก เพราะว่าจะได้พักและทำการแสดงเขาบอกว่ารถแห่นะครับ อย่าเพิ่งดันเข้ามานะครับเดี๋ยวสิงโตไม่มีน้ำกะทิสมาธิ ใครบอกไอ้คงไม่ผมให้ไอ้คงเป็นโต ขอบคุณครับทีมงานลูกพ่อสันตะป๋อและตามติดจ ลูกหลวงพ่อสันตะหมอจะเป็นทีมงานของ สิงห์เจ้าพ่อ เกี่ยวตีนะครับนะ จะปิวซีก็รู้เอานะ หากใจเอาเข้าไปเจอจะปิวซีมันต้องปิวเลย นี่ก็เป็นสิงโตอีกหนึ่งคณะที่เล่าขานกันในตำ